พระคเณศพระพิฆเนศหรือพระคเณศวร ได้ถูกยกให้เป็นเทวดาในศาสนาฮินดูและได้รับการเคารพบูชาอย่างแพร่หลายที่สุดพระองค์หนึ่งพบรูปแพร่หลายทั้งในประเทศอินเดียเนปาลศรีลังกาฟิจิไทยบาหลีบังคลาเทศ เรียกได้ว่านิกายในศาสนาฮินดูทุกนิกายล้วนเคารพบูชาพระคเนศ พระลักษณะที่โดดเด่นจากเทพองค์อื่นๆคือมีพระเศียรเป็นช้างเป็นที่เคารพกันโดยทั่วไปในฐานะของเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรค องค์อุปถัมภ์แห่งศิลปะวิทยาการวิทยาศาสตร์และศาสตร์ทั้งปวงและทรงเป็นเทพเจ้าแห่งความฉลาดเฉลียวและปัญญาในฐานะที่พระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นในบทสวดบูชาต่างๆก่อนเริ่มพิธีการหรือกิจกรรมใดๆก็จะเปล่งพระนามของพระองค์ก่อนเสมอๆและคำคำนั้นที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นคือคำว่าโอม ในประโยค โอมการะสวรูปอันแปลว่าโอมเป็นรูปของพระองค์เมื่อใช้สื่อถึงพระคเนศหมายความถึงรูปบุคลาธิฐานของเสียงโอม เหล่านักวิชาการสันนิษฐานกันว่าพระคเนศน่าจะปรากฏขึ้นเป็นเทพเจ้าครั้งแรกในราวคริสตศตวรรษที่ 1ส่วนหลักฐานยืนยันว่ามีการบูชากันย้อนกลับไปเมื่อราวคริสตศตวรรษที่ 4-5 สมัยอาณาจักรคุปตะ ถึงแม้พระลักษณะจะพัฒนามาจากเทพเจ้าในพระเวทและยุคก่อนพระเวทเทพกรนำฮินดูระบุว่าพระคเนศทรงเป็นพระบุตรของพระศิวะและพระปารวดี พระคเนศถือว่าได้รับความนิยมมากในศิลปะอินเดียทรงมีพระเศียรเป็นช้างและทรงมีพระอุทรหมายถึงท้องที่โตทรงมีสี่กรและทรงงาที่หักในหัตถ์ขวาอีกหัตถ์หนึ่งทรงชามขนม ในรูปเคารพนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าพระคเนศทรงหันงวงอย่างชัดเจนไปทางหัตถ์ซ้ายที่ทรงถือขนมมีพระลักษณะที่หลากหลายไปตามกาลเวลาต่างจากเทพเจ้าฮินดูส่วนใหญ่มีพระลักษณะทรงยืนร่ายรำทรงเอาชนะอสูรร้ายประทับกับบิดาและมารดาในลักษณะของพระคเนศวัยเยาว์ หรือประทับบนบัลลังก์รายล้อมด้วยพระชายา และรูปแกะสลักที่เก่าแก่ที่พบในถ้ำเอลโลรา เป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกตั้งอยู่ที่อำเภออรังกาบาดรัฐมหาราษฏะประเทศอินเดีย เป็นศาสนสถานและวิหารเจาะหินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พระคเนศนั้นทรงขวานปราสุหรือประดักช้างในพระหัตถ์บน และทรงบ่วงบาศในอีกพระหัตถ์บน ส่วนรูปพระคเนศแบบร่วมสมัยในปางสมัยใหม่ปางหนึ่งเปลี่ยนเพียงหัตถ์ล่างจากทรงบาทหรือทรงงาที่หักเป็นทรงทำอภัยมุทรา พระลักษณะของพระคเณศที่มีพระเศียรเป็นช้างนั้น พบว่ามีคำอธิบายมากมายถึงที่มาของพระเศียรที่ทรงเป็นช้าง บางคัมภีร์ระบุว่าพระองค์ประสูติมาพร้อมกับพระเศียรที่เป็นช้าง แต่คัมภีร์ส่วนใหญ่ระบุว่าทรงได้รับพระเศียรนี้ในภายหลัง และความเชื่อหนึ่งที่นิยมแพร่หลายมากที่สุดคือ พระปารวตีเป็นผู้สร้างพระคเณศจากดินเหนียว เพื่อปกป้องพระองค์เอง แล้วพระศิวะก็ทรงตัดพระเศียรของพระคเณศออก เมื่อพระองค์เข้าแทรกระหว่างพระศิวะและพระปารวตี และประทานพระเศียรช้างให้แทนพระเศียรเดิม และอีกความเชื่อหนึ่งระบุว่าพระคเณศประสูติจากเสียงประสวรของพระศิวะ แต่ด้วยพระลักษณะของพระคเณศที่ประสูติออกมานั้นเป็นที่ล่อตาล่อใจเหลือเกิน จึงทรงประทานพระเศียรใหม่ที่เป็นช้าง และพระอุทรอ้วนพลุย พระคเณศมักแสดงในลักษณะทรงหรือห้อมล้อมด้วยหนู เรื่องของหนูกับพระพิฆเนศนี้ แขกงงและฝรั่งตีความไม่ออก ทำไมพระพิฆเนศมาเกี่ยวข้องกับหนูได้อย่างไร นักวิชาการก็เลยตีความหนูของพระพิฆเนศไปในทางลบ บอกว่าเป็นตโมคุณะ เช่นเดียวกับความปรารถนาและแนวความคิด ระบุว่าหนูเป็นสัญลักษณ์ของผู้ประสงค์เอาชนะความปรารถนาและลดความเห็นแก่ตัว และชี้ให้เห็นว่าหนูเป็นสัตว์ชอบทำลาย และเป็นภัยต่อผลผลิตทางการเกษตร และคำสันสกฤตว่ามูสกะ ที่แปลว่าหนูนั้นมาจากรากคือมูสะที่แปลว่าการขโมย จึงสำคัญต้องปราบหนูที่เป็นสัตว์รังควานจอมทำลาย หรือเรียกว่าวิคณะ ที่แปลว่ามารที่ต้องเอาชนะ นั่นแสดงว่าพระคเณศทรงเป็นเจ้าของหนู แสดงว่าพระองค์ทรงเป็นวิคเณศวรหรือเจ้าแห่งอุปสรรค นอกจากนี้นักวิชาการยังชี้ให้เห็นว่าพระคเณศแทรกซึมไปอยู่ในทุกที่แม้แต่ในที่ลับที่สุด เช่นเดียวกับหนู เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวความเป็นมาของพระพิฆเนศนั้นวกวนสับสน แม้แต่เรื่องของหนู ทั้งแขกและฝรั่งต่างก็ตีความกันไปต่างๆนานา พระพิฆเนศในประเทศไทยได้รับการเคารพบูชาในฐานะเทพเจ้าแห่งศิลปะโดยเฉพาะ คติความเชื่อนี้เกิดขึ้นส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระองค์มีศรัทธาในพระคเณศเป็นอย่างมาก ทรงสร้างเทวาลัยคเณศขึ้นในพระราชวังสนามจันทร์อันเป็นที่ประทับทรงงานด้านหนังสือและการละครมากที่สุด และเมื่อทรงตั้งวรรณคดีสโมสรก็ทรงอัญเชิญพระคเณศเป็นตราสัญลักษณ์ จนกระทั่งการเกิดขึ้นของกรมศิลปากร และสืบทอดตราพระคเณศของวรรณคดีสโมสรมาเป็นตรา จึงทำให้พระคเณศได้รับความเคารพในประเทศไทยในฐานะของเทพเจ้าแห่งศิลปะและการศึกษาในประเทศไทยตราบจนถึงปัจจุบันนี้ แม้แต่มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ใช้พระคเณศเป็นตราสัญลักษณ์ คราวนี้เราลองมาฟังเรื่องราวความเป็นมาของพระพิฆเนศที่หลวงปู่อ่ำได้เขียนไว้ในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์กระเบื้องจานจารึกไว้ว่าขุนแผนเมืองฟ้าและนางดวงขวัญใจมาเขาทะเลสร้างเมืองแผนอยู่ด้วยกันมีลูกคนแรกชื่ออินซึ่งต่อมาได้กลายเป็นขุนอินเขาเขียวครองคู่กับนางกวักทองมาและครั้งแรกได้นับปีที่ได้นางกวักทองมามานั้นเป็นปีอินหนึ่ง เป็นการเริ่มปีไทยหรือศักราชไทยและเปลี่ยนชื่อเมืองแผนว่าเมืองแมนรายละเอียดนั้นท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าเมื่อนางกวักตัวจริงถูกบันทึกไว้ในกระเบื้องจานเมื่อปีอินได้2 ปีนางกวักทองมาคลอดลูกชายคนแรกให้ชื่อว่าอู่ทองพ่อขุนเขาเขียวและแม่ขวัญทองมามาขอเอาไปเป็นละอ่อนหรือลูกเล็กแต่ขุนอินเขาเขียวไม่ยอมให้แต่นางกวักทองมาเข้าไปเกลี้ยกล่อมนางว่าคุณและค่อยยังอยู่มื้อค่ำมื้ออยู่เดียวไม่มีละอ่อนเอาผัวรู้เอานี้พาค่อยรู้สอดเสริงสวงออยรอยเริงใจ เลือเทือไม่มีอิ่มมีมะอ่อนเมียผัวรวมใจก่อลูกเอาหลายมะ ขอขุนอินให้ยกลูกอู่ทองให้อ้ายเอมเมื่อขุนอินใจอ่อนยอมมอบให้พ่อแม่ไปนางชวนขุนอินว่าเมียผัวเสริงสะออนใจมีลูกชายอีก12คนมีลูกหญิงอีก7คนโดยถัดจากขุนอู่ทองมาอีกปีหนึ่งเดือนอ้ายปีชวดมีลูกชายตั้งชื่อว่าอ้ายชวดขุนชายอีกปีต่อมามีเดือนยี่ตั้งชื่อว่ายี่ฉลูขุนชายเป็นอย่างนี้ไปจนครบ19คน หลวงปู่อ่ำอธิบายต่อไปว่าเมื่อรู้ทำเจริญชื่อที่คงอยู่ขุนอินได้นำชื่อลูกๆนั้นตั้งชื่อปีเดือนวันคือปีชวดปีฉลูปีขานปีเถาะปีมะโลงปีมะเสงปีมะเมียปีมะแมปีวอกปีละกาปีจอปีกุลเดือนอ้ายเดือนยี่เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11เดือน12วันอาวันอันวันอางวันอุ่นวันเอือยวันอู่วันอี ซึ่งชื่อปีและเดือนนั้นยังอยู่ในความเป็นไทยส่วนชื่อวันนั้นเมื่อสันสกฤตเข้ามาจึงเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาสันสกฤตชื่อไทยเดิมจึงหายไป ขุนชวดนี้ที่เหนือเมืองราชบุรีมีภูเขาในเทือกพืชเขาหลวงเหนือชื่ออ้ายช่วยหรืออ้ายชวด ซึ่งขุนชวดอาจจะอยู่ตรงนี้มาก่อนจึงมีชื่อติดมาและข้างๆกันนั้นมีภูเขาชื่ออ้ายจออีกด้วย อ้ายชวดขุนชายนี้เมื่อใหญ่ขึ้นชอบขึ้นต้นเชอซึ่งช้างชอบมาชุมโขลงอยู่ขุนชวดคิดว่าพอจะจับได้จึงกระโจนลงกอดคอช้างหัวฝูงวิ่งไปได้หน่อยเดียวก็หยุดขุนลูบคลำมันเล่นจนช้างเชื่องมันพามาเข้าฝูงได้เอาช้างเป็นเพื่อนช้างพาบุกป่าฝ่าดงไปถึงเมืองเนืองทองหลวงปู่อ่ำได้อธิบายเพิ่มเติมว่าได้พบแผ่นหินลอยเฉาะมีเค้าลายสือไทยอ่านได้ความว่าเมืองเนืองทองที่วัดใหญ่ชัยมงคลจึงรู้ว่าเมืองเนืองทองก็คือกรุงเก่าอยุธยานี้นี่เองอ้ายชวดขุนชายได้พบกับงามดอกไม้และอู่ทองงามพูดจารักกันแล้วจึงกลับมาบอกนางกวักทองมาพาแม่ขึ้นช้างไปขอและแต่งงานกันแล้วพาแม่กลับมาเมืองแมนส่วนตัวเองนั้นกลับไปครองเมืองเนืองทองอยู่ด้วยกันแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อแม่ยายเป็นคนปากร้ายดุด่าทุกวันจนกระทั่งจะทนไม่ไหวขุนชวดคว้ามีดจะฆ่าแต่เมียห้ามไว้เมื่อดุด่าให้ขึงแค้นขุนชวดเกรงว่าจะอดใจไว้ไม่ไหวจึงหนีออกจากบ้านเมืองพาช้างเข้าป่าพบบ้านเมืองก็เข้าไปอยู่ด้วยแล้วก็ไปต่อไปถึง 12,000 แห่งหลวงปู่อ่ำหมายเหตุว่าน่าจะหมายถึง 12,000 นาขุนชวดครองอยู่ที่นั่นถึง40 ปีอินคิดถึงพ่อแม่พี่น้องและเมียจึงกู่หาเรียกช้างเพื่อนร่วมทางมาบอกให้ทราบช้างโขลงนั้นพามาถึงเมืองแมนขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมาได้ต้อนรับมีงานฉลองรับและตั้งชื่อตามชื่อที่ ว่าขุนอิน 12,000 นั่นคือขุนชวดได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นขุนอิน 12,000 เมื่ออยู่ตามสมควรแล้วขี่ช้างไปเมืองเนืองทองจึงรู้ว่านางอู่ทองงามมีผัวใหม่แล้วครึ่งแค้นจะฆ่านางงามดอกไม้ได้เข้ามาห้ามแล้วรับคำว่าจะไปอยู่ด้วยขุนอิน 12,000 จึงพานางไปเป็นต้นห้องทองมีค่าให้นาง100,000ขุนอิน 12,000 ตั้งงามดอกไม้เป็นขุนหญิงขุนหญิงงามจึงทำผ้าทอผ้า ทำไหมแพรหลวงปู่อ่ำอธิบายเพิ่มว่า คล้ายอึ่งตีฮ่องเต้และง้วนฮองเฮาซึ่งอึ่งก็คือขุนเหลืองหรืออ้ายเหลือง ซึ่งเป็นคนต้นเจริญของตงก๊กประเทศจีนขุนอิน 12,000 รู้จักใช้ช้างเป็นต้นตระกูลพลายและชื่องามกับงวนซึ่งก็ใกล้เคียงกัน หลวงปู่อ่ำเฉลยว่ารูปคเณศวรทำเป็นเศียรช้างและขี่หนูซึ่งหนูนี้หมายถึงรูปขุนชวดคนไทยในสมัยโบราณเรียกหนูว่าชวด และขุนชวดนี้เริ่มรู้จักใช้ช้างเป็นกองทัพขึ้นไปยึดเมืองได้ถึง 12,000 จึงขึ้นชื่อว่าขุนอิน 12,000 คำว่าคเณศวรแปลว่าใหญ่ในคณะซึ่งหมายถึงผู้เป็นใหญ่สุดในกองทัพช้างและมีรูปหนูอันหมายถึงชวดเพราะเหตุว่าไอ้ชวดรู้จักจับช้างมาใช้ได้กับต่อมาได้ฝึกหัดกระทั่งรู้จักรบได้ เป็นกองทัพและคำว่ายุทธหัตถีนี้มีอยู่แต่ในแหลมทองเท่านั้นไอ้ชวดนี้เมื่อขึ้นเป็นเจ้าพ่อช้างจึงสร้างรูปหัวช้างเมื่อท่านตายลงจึงกลายมาเป็นเจ้าพ่อช้างและกลายมาเป็นพญาคเณศวรในที่สุด หลวงปู่อ่ำเฉลยว่าพญาคเณศวรหรือพระพิฆเนศคือท้าวสันดุสิตเทวราชแห่งสวรรค์ชั้นดุสิตสำหรับรูปที่หลวงปู่นำมาแสดงนั้นทำท่ายืนและมีหกมือหล่อด้วยทองคำประสมได้ณวัดเพลงเหนือสะพานสิริลักษณ์ราชบุรีและในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าวิชาสางใสและต่อด้วยคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าดวงคืออะไรทำไมต้องเจิมรถ ในการพบกันครั้งแรกนั้น เมื่อพบท่านได้แจ้งพระรองทรงช้างอย่างนี้แต่มีสองมือจากนั้น ท่านไม่ทรงพระรองทรงคือเอาหัวช้างออกปรากฏเป็นรูปแท้เหลืองทองอลามและหน้าสวยแบบผู้หญิงในเวลาประทับณพระวิมานไม่ทรงลองทรงเช่นนี้จึงทราบได้ซึ่งนั่นหมายความว่าบนสวรรค์ชั้นดุสิต จะปรากฏแต่เฉพาะท่านท้าวสันดุสิตเทวราชเท่านั้นไม่ปรากฏเทวดาที่มีหัวเป็นช้างให้ได้เห็น ท้าวสันดุสิตเทวราชนี้ได้บอกให้กับหลวงปู่อ่ำได้ทราบว่าจะไปเป็นพระพุทธบิดาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีก หลวงปู่อ่ำได้อธิบายถึงพระนางเทวี และเพื่อให้ท่านผู้อ่านได้เข้าใจถึงรูปลักษณะแต่พระรูปคู่แท้นั้นหลวงปู่ไม่ได้มาท่านจึงใช้รูปพระพุทธมารดาสิริมายามาแสดงแทนซึ่งพระนางได้แสดงท่าผันและพระรูปแท้ณวิมานคู่กับท่านท้าวพระสวามีปรากฏพระพักตร์พระรูปพระทรวงเหมือนกันที่แผ่กันคือพนักหลังพระแท่นประทับทั้งพระนางเทวีก็ทรงมีฐานะณที่นั้นเป็นพระมารดาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะในอนาคตอีกด้วยจึงนำมาแสดงยืนยันหลักฐานตำแหน่งฐานะเป็นอันเดียวกัน ขุนสันแสงฟ้าเทพบิดาท้าวสันดุสิตเทวราชดุสิตสวรรค์พระคเณศวรพระพิฆเนศพระมงคลบดีศิลปวิทยานายกสิริโชคลาภสิทธิผลศักดิ์พละประสาทพรซึ่งไม่ทรงพระรองทรงช้างนั้นพระรูปโปร่งบางละหงผิวพระองค์เหลืองทองคำสุกอารามผ่องใสมีสองมือเพราะกระทำมงคลจึงมีกลิ่นควันเทียนได้ขึ้นรูปในมือขวาถือพวงมาลัยมงคล มีเปียจำปามือซ้ายถือเล่มเทียนจุดมีดวงไฟได้รับสั่งและสั่งให้บอกทำดวงโลกและได้ประสาทพรให้สำเร็จ ทั้งได้รับมอบให้มาเป็นประธานพิธีการนั้นเป็นภาพทรงพระรองทรงแต่ให้เห็นพระองค์จริงชัดอยู่ภายในจึงบันทึกไว้เป็นหลักฐานวิทยาการไทยได้คงอยู่คู่ไทยตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการมอบ Super Thanks ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ